ตัดเด้ง
วันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับ ก็พามาชมนะครับ การลงแขกพรวนหญ้าในร่องนาดำนะครับ ก็ข้อดีสำหรับแม่บ้านเลยก็คือการได้ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ช่วยลดหน้าท้องไขมันต้นแขนนะครับ คือทำนาแบบนี้ต้นข้าวแข็งแรงนะครับ สุขภาพคนก็แข็งแรงเพราะลดการใช้ ยาคุมยากำจัดวัชพืชนะครับ
ออก YouTube ออกที
ก็ร้อนๆแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ ในนาเนี่ยมันเกิดแก๊สนะครับ เนื่องจากการย่อย ด้วยการที่มีน้ำขังนะครับทำให้จุลินทรีย์ใต้ผิวดินเนี่ยไม่ได้รับออกซิเจน ก็จะมีแก๊สทำให้ต้นข้าวเนี่ยอ่อนแอ แล้วก็ขี้โรคนะครับ พอเราพรวนหญ้าอย่างนี้เสร็จนะครับ เราก็จะปล่อยแห้ง แล้วก็ใช้เทคนิคเปียกสลับแห้งแกล้งข้าว ตอนนี้ข้าวได้อายุประมาณ3 สัปดาห์นะครับ เราก็จะพรวนหญ้าก่อน เพื่อลดปัญหาวัชพืชหรือว่าข้าวปนที่ขึ้นหลังจากที่ปล่อยให้นาแห้งนะครับ